สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สาวก LINE Rangers ทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ไม่เจ็บไม่จนนะ ตลอดทั้งปีใหม่เลยนะครับ เปิดกาช่าขอให้ได้เรนเจอร์ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะครับ ไม่เกลือกันทุกท่านนะวันนี้เข้าเกมมานะครับ ก็4 ทุ่มนะ ก็มาเปิดเรนเจอร์ตัวใหม่นะครับ คือผมเห็นแล้วล่ะว่าเป็นตัวมูนนะครับธาตุแสงตัวมูนไอซ์ฮอกกี้นะครับแต่ผมเห็นแวบๆแบบว่าเหมือน skill เนี่ย มันอาจจะเป็นตัวกันบินนะ เนื่องจากว่าตัวของ Merry Christmas เนี่ยมันออกมาก่อนนะครับ ซึ่งเป็นตัวบินนะ ผมก็เลยคิดว่าตัวมูนไอซ์ฮอกกี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวกันบินนะครับ คือใจเนี่ยอยากให้เป็นเรนเจอร์ครบเครื่องนะ เหมือนเห็น skill แล้วแบบว่าอยากจะให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ แต่กลัวเหลือเกินนะครับว่าจะเป็นตัวกันบินหรือเปล่านะ แต่ไม่ใช่ตัวบินแน่นอนนะครับ โอเค มีแพ็กเกจ เรนเจอร์ปีใหม่นะครับ สามารถรับเรนเจอร์ยอดนิยมแต่ละธาตุได้1ตัว น่าจะสุ่มนะ น่าจะสุ่มจาก 5 ตัวนี้นะครับ ซึ่งถามว่าน่าสนใจไหม โอ้โห พูดยากนะ คือถ้าเกิดคนที่ไม่มีเรนเจอร์เลยเนี่ย ต้องตอบว่าน่าสนใจนะครับ โอ้โห เกียร์นี่แบบว่า มหาศาลเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห มีทั้งเซตปีใหม่นะครับ อุปกรณ์ชมจันทร์ โอ้โห เกียร์คริสต์มาสนะครับ แล้วก็เรียวนา7ดาว อันนี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าเลือกรับอุปกรณ์ 7 ดาวได้ 1 ชิ้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นการันตีนะ โอ้โห เพียบเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นเกียร์เซตปีใหม่นะครับ แล้วก็เรนเจอร์ 3 ตัวนะครับ ตามที่บอกเลยนะ คือเรนเจอร์ โอ้โห ผมไม่รู้ว่ามันจะน่าสนใจหรือเปล่านะ ที่น่าสนใจก็น่าจะมีแค่ตัว มูนนะครับ ไอซ์ฮอกกี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับอ่ะเข้าเกมมาก็ตาราง login ธรรมดา ตาราง login พิเศษนะครับ กิจกรรมต่างๆ มากมายเลยทีเดียว เรนเจอร์นะครับเป็นธีมกีฬาฤดูหนาว มีสโนว์บอร์ดรถลากนะครับ แล้วก็ไอซ์ฮอกกี้นะครับ เกียร์ เพิ่มโอกาสอ่ะเกียร์มันมีการันตีนั่นเองนะ เดี๋ยวดูสักนิดนึงนะครับ ว่ามีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวมาดูเรนเจอร์กันสักนิดหนึ่งนะครับมูนไอซ์ฮอกกี้ที่เป็นธาตุแสงแน่ๆนะ อยู่ที่ว่าจะเป็นตัวกันบินหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็นตัวครบเครื่องอ่ะใครเข้าเกมมาแล้วก็คงจะรู้แล้วนะครับ มูนไอซ์ฮอกกี้ครับเป็นธาตุแสงโอ้โหเป็นตัวกันบิน โอ้โหเห็นแล้วรู้เลยครับ แต่ว่ามีความสามารถ hyper Last Attack นะครับ ความน่าสนใจของตัวนี้คือน่าจะมาหยุดยั้งความเกรียนครับของตัวแซลลี่บินแซลลี่หม้อบินนั่นเองนะ คือมันเป็นธาตุชนะทางกันโดยตรงนะครับ ก็น่าจะเก็บกวาดกันได้ง่ายขึ้นบางคนอาจจะแบบโอ้โหเจอแล้วปวดหัวเหลือเกินนะ skill 1นะครับ damage ลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับลดอัตราการหลบ skill โอ้จริงๆเรายิง cri ใส่ตัวบินนะ ก็น่าจะให้มันลดหลบหลีกน่าจะดีกว่านี้นะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีติด cri นะครับแล้วก็ damage cri โอ้โหนี่คือ buff ตัวเองซะเลยนะคือไม่ต้องให้ตัวอื่น buff นะครับบอกได้เลยว่าน่าจะถึงจุดจบแล้วนะของตัวซัลลี่หม้อบินนะครับคือก็คงไม่ถึงขั้นนั้นหรอกแต่ว่ามันก็น่าจะฆ่าได้ง่ายได้ขึ้นนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับ ยืนจุด320โอเคเพิ่มระยะยืนได้อีกนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ใช้ได้ความเร็วในการโจมตีก็กลางๆนะครับ cooldown เรนเจอร์ ก็ตามปกตินะอ่ะแร่ธาตุถือว่าใช้น้อยนะครับคือผมมองว่าเวล140ถ้ามีเกียร์ดีๆเนี่ย น่าจะสอยซารี่บินตัว max พอได้อยู่นะครับ อ่ะตัวนี้ผมไม่สนใจเลยเพราะว่าเห็นตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่า ไม่น่าจะเก่งสักเท่าไหร่นะครับ damage ยกเลิก heal ไม่ทะลุด้วยนะ damage 2 skill damage 2 skill นะครับแต่ว่าไม่ทะลุนะ เป็นไหวพริบธาตุไฟนะครับที่ โอ้โหยืนก็ใกล้นะเคลื่อนที่ก็ช้านะครับความเร็วในการโจมตีก็ต่ำโอ้โหดูแล้วไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะความสามารถให้เปิดโชคดีมีชัยต่อธาตุไม้นะครับก็จะมี buff นะอ่ะตัวเลขผมลืมแล้วนะครับแต่ว่ามีข้อมูลตรงนี้อยู่นะ ก็ไว้จัดการธาตุไม้ครับอ่ะใครขาดก็ แล้วแต่นะอ่ะมาดูตัวนี้นะครับตัวที่ผมยังไม่มีข้อมูลครับเป็นสายว่องไว ธาตุไฟนะครับโอ้โหยืนซักใกล้เลยทีเดียวนะครับ skill 1นะครับ buff หลบหลีก นะครับเพิ่มอัตราความแม่นยำเพิ่มอัตราความแม่นยำ skill โอ้โหเป็นตัว buff เลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหแน่นอนที่สุดเป็นตัว buff นะครับแล้วก็ยิงใส่ศัตรูไม่มี damage ด้วยโอ้โห แต่ความสามารถ hyper เป็นฟื้นพลังนะครับ เอาความสามารถ hyper จากตัวโคโรโบเรนเจอร์มาใช้เลยนะโอ้โหรอบนี้ ที่น่าสนใจก็คงมีแค่ตัว กันบินนะที่เน้นนะครับเอาไว้ใช้กันบินตัว ซารี่มอบินอ่ะเดี๋ยวผมขอดูกาชาสักนิดนึงนะโอ้แบบนี้ผมเอาตั๋วเปิดเรนเจอร์ดีกว่าอ่ะลองเปิดสุ่มๆเลยแล้วกันนะ สักหนึ่งตัวนะครับ ตู้กาชาเจมม่วงยังอยู่นะอ่ะใครคิดว่า <laughs> อยากจะเปิดเจมม่วงน่าจะดีกว่าก็ได้อยู่นะไปเปิดเจมม่วงเอาก็ได้นะครับ มาเลยครับโอ้โห อ่ะก็อย่างน้อยก็มีตัวมา รีวิวนะอ่ะขอลองเปิดต่อเนื่องครับอยากได้ตัวกันบินนะ อ่ะผมเปิดตั๋วไปให้หมดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเจมม่วงผมมีแล้วนะ ผมก็จะไม่เปิดเจมม่วงเพิ่มเติมนะครับ ตัดมาตัวที่2โคนี่เด็กประถม มีแล้วครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ด้วยนะยังเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีนะครับ มัน กันพายุนะความสามารถ hyper นะครับ skill ก็จะเป็น เชิง buff นะครับใช้งานดีแหละแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันติดไทกะนะครับอยู่ตัวเดียวนะครับเจอไทกะก็ สู้ไม่ได้ครับหายเกลี้ยงหมดเลยนะ เจมครับแต่เป็นเจมรถศึก โอเคผมได้ Ranger มา1ตัวแล้ว อีกตัวหนึ่งขอคิดดูก่อนแล้วกันนะ โอ้อยากได้อยู่เหมือนกันนะครับฮอกกี้นะครับเอามาใช้เป็นตัวกันบินนะคือ โอ้อันนี้ทำใจลำบากอยู่เหมือนกันนะคือด้วยความที่ว่าตัวของ ไอ้เจ้ามูลผีจีนเนี่ยมันสามารถปั้น max ได้ไงแล้วก็เสริมความโหดได้แต่ผมเนี่ย ยังไม่อยากจะปั้นตัวกันบิน นะผมอยากจะเอากบไปปั้นตัวภาคพื้นครับที่แข็งแกร่งนะครับ ก็เลยไม่อยากเปลืองกบนะคือผมก็ จบ Master 2ก็โอเคแล้วล่ะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ หมดยังเนี่ย อ่ะรอบสุดท้าย จะออกไหม เฮ้ยปีนี้ครบ7 ปีเกม Line Ranger ใช่ไหม อันนี้ตู้กาชาแล้วแต่ความชอบนะ Ranger นะครับ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงเลย <laughs> เอาใจคำนี้แล้วกันนะ โอ้ยมูนมานะครับ ผมขอไปดู อุปกรณ์กันสักนิดนึงนะ ก็เพิ่มโอกาสอันนี้เหมือนจะเป็นเกียร์อันใหม่สุดเลยนะ โอ้ยผมยังไม่รู้ค่าเลยนะครับ ไอ้เจ้ารูป วัวเนี่ยปีนี้เป็นปีวัวนะครับ ขอดูการันตีนิดนึงครับเปิดเกียร์15 ครั้งนะครับมีการันตีนะครับ ผมได้ Ranger ตัวใหม่ก็เท่ากับได้กบ Ultra 1ตัวนะก็ยังไม่น่าเกลียดสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอไปดู แพ็กเกจสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าแพ็กเกจตอนนี้มีอะไรนะครับ โอ้โห729 บาทนะครับผมไม่ได้ต้องการตัวอะไรเป็นพิเศษด้วยนะฉะนั้นเนี่ยแพ็กเกจนี้ผมก็อาจจะไม่ได้เติมนะครับ ก็ได้ ruby นะครับ30 40 50 60 70 150 ruby เฮ้ยก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะแต่ Ranger นะครับมันสุ่มนะ ก็สุ่มตามในรูปนี้เลยนะครับมีอยู่5ตัวนะอยู่ที่ว่าจะได้ตัวอะไรนะครับตั๋วกาชาก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ เอาจริงๆก็ถือว่าเป็นราคาที่ ก็พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่นะถ้าเกิดอยากจะได้ตัว ซารี่หิมะนะครับคือซารี่หิมะเนี่ยเป็นธาตุมืดนะครับเจอกับซารี่บินเนี่ยมันก็พอจะยิงกันได้อยู่แต่ว่าถ้าเจอตัว ซารี่บินเนี่ยที่มันใส่เกียร์โหดมากเนี่ยมันก็ยิง ไม่ได้เข้าง่ายๆนะดังนั้นเนี่ยตัวมูนฮอกกี้นะครับน่าจะดูดีกว่านะครับ ส่วนแพ็กเกจอุปกรณ์ปีใหม่นะครับ479 บาทโอ้โหอันนี้น่าสนใจนะ เพราะว่ามันจะเลือกรับเลยเหรอ เลือกรับเลยเหรอเนี่ยอ่ะรูบี้ก็พอได้เฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะสำหรับคนที่อยากจะได้เกียร์นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ มันโอ้แต่มัน login ตั้ง5วันเลยนะครับ เนี่ยมันสุ่มอ่ะ มันก็บอกว่าสุ่มนะแล้วเขาบอกเลือกนะครับเลือกยังไงก็ไม่รู้นะอ่ะแต่ว่า1 ID ซื้อได้1ครั้งนะครับอ่ะใครอยากได้เกียร์จำๆก็มาลุ้นเอานะคือมันก็มีเกียร์กบอยู่ด้วยครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีไม่มีเกียร์กบนะครับอ่ะแพ็กเกจนี้ผมเติมอยู่แล้วนะครับเป็นปกตินะครับ โอเคผมเปิดกาชาเกียร์ดีกว่านะ อ่ะขอลุ้นสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่า ไอ้เจ้าเกียร์ ปีวัวทองเนี่ย ไม่เคยเห็นนะครับน่าจะเป็นเกียร์ใหม่นั่นแหละยังไม่เห็นค่า status เกียร์นะครับ ขอสักชิ้นหนึ่งได้ไหมเนี่ย ID นี้ไม่มีบุญกับการเปิดเกียร์เลยนะครับ โอ้โหอ่ะมาจัดกันสัก3รอบนะครับ คือมันไม่เหมือนกับเกียร์เซตคริสต์มาส 5-6 ดาวนะครับตามที่บอกนะครับว่ามันยกระดับได้เลยอ่ะสำหรับคนที่ไม่ค่อยจะมีเกียร์นะครับเพราะว่ามันออกเยอะอันนี้คือเราเตือนไปแล้วนะครับว่าให้เก็บนะครับและส่วนใหญ่ก็ได้กันนะสมหวังกันค่อนข้างจะเยอะนะครับคือมาเปิดเซตเกียร์7ดาวเนี่ย ผมว่าอาจบางคนโชคไม่ดีเปิดเป็นพันน่ะเอาจริงนะอันนี้ผมเปิด600 ruby นะครับ โอ้ไม่น่าจะได้อ่ะเอาจริงได้มาชิ้นหนึ่งนี่เฮเลยนะ ต่อให้เป็นเซตเกียร์กบก็เถอะ อ่ะของจริงนะครับ ผมไม่ค่อยจะโชคดีกับการเปิดเกียร์เท่าไหร่นะครับเลยแบบไม่อยากจะเปิดนะไปเปิด Ranger ดีกว่า เดี๋ยวผมคง เติมแพ็คธรรมดาแล้วกันนะแล้วก็เปิด Ranger ครับลองเอามูนไอซ์ฮอกกี้นะครับมา ไล่ตีนะครับกับทีมที่มีแซลลี่บิน จะได้ดูกันว่าเวล140เนี่ยมันซัด ตัว max ครับล่วงไหมนะครับ นี่แหละคือความกดดัน ที่ฉันต้องมาเปิดเกียร์โอ้โหมาเปิดเกียร์600ทิ้งแม่น้ำครับ นี่แหละผมถึงแบบว่าไม่เปิดเกียร์ดีกว่านะจริงๆโอ้โหไปเปิด Ranger ดีกว่าไหมเนี่ย โอ้มันมีเกียร์ใหม่ด้วยไง ผ้าโพกหัววัวปีใหม่นะครับ นอกนั้นก็ตามนั้นนะใครจะเปิดอะไรก็ แล้วแต่แล้วกันนะผมไม่ได้บังคับเลยนะครับเพราะว่าตัวของ โคนี่นะครับสโนว์บอร์ดเนี่ยโอ้โห buff อย่างเดียวเดี๋ยวผมไม่ค่อยชอบนะและความสามารถเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแค่ตายแล้วฟื้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยป่วนอะไรศัตรูมากมายนะครับคือ skill มี buff อย่างเดียวอะ คือเปลี่ยนธาตุไม้เป็นไร้ธาตุ มันก็เป็น skill ออกนามธรรมอ่ะซึ่งมันแบบไม่ได้ติดตลอดเวลานะครับไม่ได้ติดง่ายๆตลอดนะครับและยิ่งถ้าเกิดตัวมันโดนฆ่าตายไปด้วยเนี่ย โอ้โหก็ไม่ได้ buff หรอกนะ อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับมีตัวนี้เนี่ยที่ skill เป็น damage 2 skill นะครับแต่ว่ามันไม่ทะลุเลยนะครับ ก็ต้องไปดู status นะว่ามันแบบ ตีแรงไหมตีลึกไหม cooldown skill ต่ำหรือเปล่านะครับความสามารถ hyper ก็ เหมือน buff ให้มันยิงธาตุไม้หนักกว่าเดิมอ่ะแต่พอไม่ทะลุก็อาจจะใช้ยากสักนิดนึงนะถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แหละก็ต้องใช้ Ranger ตัวอื่นเนี่ยช่วยล้าง skill นะครับอ่ะตัวนี้นะครับบทสรุปก็เป็นตัว กันบินนะครับก็น่าจะเป็นตัวที่ จัดการนะน่าจะแบบจัดการนะครับตัวของ อะไรอ่ะไอ้เจ้าจาริบินนะครับเพราะว่าถ้ามันโดนตัวภาคพื้นของฝั่งศัตรูเนี่ยฆ่าเขาตายเนี่ย last attack ติดแน่ๆครับ1 skill ครับ อยู่ที่ว่าจะยิง damage ใส่นะครับหรือว่า จะ buff ใส่โอ้ ออก last attack จะไป buff ให้ใครล่ะก็คงต้องไป buff ตัวอื่นนะแต่ผมว่ามันก็น่าสนใจนะสำหรับคนที่ต้องการตัว กันบินนะครับ ก็ได้อยู่อ่ะมา ลองดูแล้วกันนะใครอยากจะเปิดก็เปิดเอาแล้วกันนะครับส่วนตู้นี้ก็ เต็มม่วงครับรีวิวไปแล้วนะครับล่าสุดเลยไปดูคลิปกันได้นะครับอ่ะตัวนี้ก็รีวิวล่าสุดไปแล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะส่วนตัวนี้ก็เพิ่งออกมาไม่นานไปดูคลิปรีวิวกันได้นะครับอ่ะตัวนี้ก็ประมาณนึงนะครับพอใช้ได้นะครับอ่ะตัวบินมีคลิปรีวิวหมดแล้วนะครับก็ไปดูแล้วกันนะอ่ะก็เรียกได้ว่า แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับจะเปิดอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบนะครับขอให้โชคดีแล้วกันนะอ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็อวยพรกันอีกครั้งนะครับปีใหม่ไม่เจ็บไม่จนเปิดกาชาให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะเปิดอะไรก็เกลือให้มันน้อยๆแล้วกันนะเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ